สวัสดีครับนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามที่ว่าสนใจนะ แต่กลัวทำไม่ได้ นะครับ ไม่เคยถนัดงานแบบนี้ แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานแนวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยครับว่าธุรกิจนี้นะครับ คุณมีโอกาสทำเงินได้ก่อนทำงานเป็นด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะโปรเจกต์ของเราครับเป็นโปรเจกต์ตรงนี้ครับ การใช้โทรศัพท์ในราคาประหยัด เพราะฉะนั้นนะครับเราทำธุรกิจนะครับอยู่บนพื้นฐานความต้องการของคนนะฮะเรานะครับหัวเจาะของเรามีซิมโปร VIP เรื่องของการเล่นเน็ตไม่อั้นโทรไม่อั้นนะครับเหมาจ่ายราคาเบาๆต่อปี ดังนั้นนะครับโครงการของเรามันอยู่ในชีวิตประจำวันของคนอยู่แล้ว วันนี้คุณแค่ทำความเข้าใจไม่ยากครับหนึ่งคือ คุณมาทำความเข้าใจเรื่องของ Pro VP คือคุณต้องมี Pro VP ไว้ครอบครองนะฮะคุณก็มีรหัสสมาชิกให้เรียบร้อย จากนั้นคุณใช้ดีแล้วคุณเชียร์ใช้ดีแล้วเชียร์นะครับแล้วคุณแค่มาศึกษานิดเดียวว่าช่องทางรายได้ของธุรกิจนี้นะครับมีกี่ช่องทางนะครับเงื่อนไขเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วจากนั้นคุณร่วมมือกับใครครับกับคนในทีมของคุณนะครับภาษาเครือข่ายเราเรียกว่า upline นะครับคุณก็ร่วมมือกับ upline นะครับ upline สามารถช่วยคุณได้ในระดับหนึ่งเลยในเบื้องต้น เพราะฉะนั้นนะครับต่อให้งานนี้คุณยังไม่มีประสบการณ์เพราะผมเชื่อว่างานธุรกิจเครือข่ายนะครับไม่มีใครมีประสบการณ์แต่ต้นหรอกครับดังนั้นนะครับถ้าคุณมั่นใจเรื่องของโบนัสมั่นใจเรื่องของการสร้างรายได้ของธุรกิจ Top Up Tourist นะครับวันนี้คุณตัดสินใจสมัครธุรกิจนะครับคุณมีโอกาสที่จะทำเงินได้ก่อนทำงานเป็นด้วยซ้ำไปอย่างที่ผมพูดไว้นะครับเพราะโครงการของเรานะครับไม่ได้ยากอะไรมากมายเลยครับเราอยู่ในบนพื้นฐานความต้องการของคนเพราะเศรษฐกิจไม่ดีคนก็เลิกใช้โทรศัพท์ไม่ได้วันนี้คุณตัดสินใจซื้อ Pro VIP คุณตัดสินใจมีแพ็กเกจธุรกิจคุณ ตัดสินใจที่จะทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับกับทีมงานของคุณนะครับคุณก็มีโอกาสสร้างรายได้กับธุรกิจนี้นะครับแล้วคุณค่อยเรียนรู้เพื่อให้เกิดการตกผลึกของธุรกิจนี้ไปเรื่อยๆได้ครับรายได้มันมาพร้อมกับการเรียนรู้กับธุรกิจ Top Up Tourist ครับขอบคุณมากครับ